ครับปี่หน้อยอยู่ก็
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีงามๆครับสวัสดีครับ
ไอ้ครับ
โอ้
อย่างปลาล่ำปลาเรือ
ฝาก
ของ
เพียปากกัง
ฝากครับ แกงไก่ครับปี่หน้อยแกงไก่นะครับ
โอ้เดี๋ยวจะแกงให้กินลำๆ
อันนี้เพียปากกังกับลาบขมครับ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับอันนี้ปักก็เป็นกันเนาะ
มาปลูกครับ ครับเป็นเลยครับ
ครับ
มา
เด็ดใบแก้มลาบก่อนเลยกับปัก
ให้กันมาให้กัน โอ้กำลังหา เรื่องการกระกี้นี่อันนี้ FC เปิดเอามาฮื้อเหมือนกันนะนี่
ครับโอ้โห
ไอ้แน่นบ้านเขา
มาขอดบ้านเขาเนาะ
เดี๋ยวพี่น้อยจะแกงจิ้นล้ำๆแกงนี่ให้กินเนาะ
ครับผม
มันมีแล้วนะนี่เสลียมเนี่ยมันบอกหัวมันมาได้แต่ไหนกันบ้าง
เอาแกงไก่ อันนี้เป็นเสลียมครับโอ้ขอบคุณจัดนักครับขอบคุณจัดนักครับ
ครับครับ
ขอบคุณจัดหลาย
ครับผม
พูดดีแล้วเนาะครับนี่เนาะ
ผู้ตีนะครับอยู่คนละลายดอยกันนี่
เดี๋ยวพี่น้อยยักพ่อมเดี๋ยว
ครับผม
ครับผม
โอเค เอามาเพิ่มปอมาปลูกเพิ่มพ่อม อันนี้ก็ของเปิดทั้งนั้นนะบูคามู อันนี้นะเอาเปิดเอามาฮือทั้งนั้น
บุกเลยครับ
ขอบคุณจะนักครับขอบคุณจะนัก
ก็ว่าไม่หดน้ำน้อยหน่อยครับเป็นง่ายอยู่ก็เนี่ย
โอ้พี่น้อย หดตึงไม่เจ้าเป็นแรงอะ เปิดเอามาฮือทั้งนั้นนะวันนี้นะ
น้อยอะเต็มเนี่ยเนาะครับ
แหมน้อยเต็มแล้วไผ่มีเหงามาปลูกไว้นี่ไผ่อยากกินผักกับลาบเอามาปลูกเลย อันนี้คา
พักไทยก็ยังงามติบ้านนะบ่ได้มา
เดี๋ยวเอามา
เดี๋ยวฟ้องอย่างนี้
เดี๋ยววัด
ครับ
ไฟมาตัวเนาะ
โอ้เดี๋ยวพี่น้อยแปลงอย่างกันเนาะเดี๋ยวผักไผ่ใส่
ก่อเพ่เนี่ยครับ
เอา มัด <laughs> ไปเดี๋ยวไปย่างกินให้กิน
ประกาศอย่างนี้
ใส่มากันหยอกเลยเผาป้มๆเดี๋ยวครับเผาแก๊บเดียวไปล่างเอาครับ ดับกินข้าวกินอย่างเป็น เอาเป็นสลาคนเดียวนะครับวันนี้
ครับ
เอาเป็นสิเจอกันยากเจอกันทีกำเดียวกันได้ยินเนาะ
เจอกันเนี่ยครับ
ครับผม
ครับกำเดียวนะ
ป้มๆเลย วันนี้มันฉลองหมานแบบหมานคว้าใหม่นะหมานแล้วนะ
อ๋อวันนี้เข้าความใหม่อย่างนี้
เข้าคว้าวันนี้นี่
แต่ว่าดูว่านัดว่าวันพุธจะมาแอวไง
เอามานี่ น้องมาเดือดเตี้ยขาว กินของไปมัน ขาวกันนะเอาไอ้แน่นบ้านเขาก่อนมึงเป้มา
เหลือสองกำแล้วผมว่า
เอา อันนั้นมันแกเนาะผมอันเนี้ย
อันนี้เอาใส่นี่เลยครับ
ครับล่างครับ
คนเนาะ
เอามันจะขาวเรียกผีเขียงเนี่ยใครเรียกผีเขียงเขียง
เรียกคือเสียงนะครับ
อันนี้แน่นบ้านเขาแต่ไหนนี่นะอันนี้เอฟซี
ได้กินแล้วหูแล้ว
คนแปรบ้านเขาทำออกมาเฮ้ย เหมาะอะไร ต้องงี้กับของแต่
ครับ
อีกอ่ะ
ถ้าบอกค่านี่มัน
มั น เนี่ย
นะครับ
มาแต่ ก้อยมีจะจับมือหัว
ครับ
ด้า ห้องความใหม่
หลองเลย
FC มาเอลหาฉลองห้องครัวใหม่ใครจะมากับมันเลยไม่เดี๋ยวมีห้องครัวแล้ว วันนี้จะแกงไก่ครับน้องเป็นติ้วไก่มาพี่น้อยจะแกงไก่นี่น้ำพริกพี่น้อยนะครับแกงไก่เดี๋ยวต่ำมาแคนแซวคนเดียวนะครับเนอะ นี่ครับแกงไก่ตัวเขาก็ใจประมาณตัวอีอยู่ที่เขามัก เผ็ดหรือว่าบ่เผ็ดนะครับเนาะ พี่น้อยใส่ตัวอีครับ กลัวมันหอมๆกัน ครับ เดี๋ยวเอาไก่มาใส่ครับไก่มาคั่วตัวกันนี้ครับ เอาหมกน้อยเดียวก่อนครับเพื่อมัน ติดน้ำพริกหอมๆกันเดี๋ยวก็เอาไก่มาคลุกแหมกำ ยากไปยากครับมีน้ำพริกไปน้อยแล้วแกงไก่เดี๋ยวเป็นวันนี้เป็นน้อยอย่างย่างให้พอนะครับเนาะเอาแกงไก่เหนียวไก่อย่างได้หมดครับ เอามันแห้งๆก็เป็นอบเนาะ อย่างน้ำแห้งนะครับ มันอยู่ที่วิธีการนี้เขาจะเอาไป เนี่ยอย่าได้ให้มันเปื่อยเลี้ยวกับตัวอันนั่นเนาะครับเนาะ เอาพริกเริ่มหอมแล้วก็ ไก่ทั้งหมดทั้งมวลก็เอาใส่ด้วยกันนี่ครับมาคั่วด้วยกันนี่โอ้ไก่ตัวใหญ่ขนาด ต้นเอามาฝากมาเพื่อปั่นเนาะ คั่วด้วยกันนี่ให้มันหอมๆเดี๋ยวก็มาเติมน้ำครับ อันนี้หลากหลายเมนูของ นะ ให้มันหอมๆเลยครับ
ครับยกก่อนครับ โอ้น้ำพริกกับหอมโซ่เลยครับ
เหมาะห้องใจเย็นๆหน่อยไก่มันเหนียวเนาะ
ครับ ครับผม แค่น้ำพริกกับหอมแล้วผมโอ้โห
สุดยอด
บอล้ำมาประจาว่าเนาะ
สุดยอด สุดยอด
ครับสุดยอดแล้วครับขี่เขียงอ่ะนะผมเลยติดตามมานะขี่เขียงมาที่อยู่โน้นนะครับ
อันนี้พี่น้อยจะ ผัดผักบุ้งไฟแดงข้างนอกกันกินนะครับเนาะ มันมีอย่างซูครับการอยู่ไก่
ไปแดง ไปลูกคว่ำนะผม
เอาไฟลุกท่วมเลยบอก
ครับ
เอาปั้มเลยนะ
บึ้มเลยเนาะครับถ้าเป็นขานี่ยังมาได้เนาะ
ก็ได้เดี๋ยวง่ายแล้วพอ
เดียวเลยครับ ไอ้เขียงพี่
ง่ายไฟแดงเนี่ยต้อง น้ำมันร้อนๆครับ
ครับ พูดนะ โอ้ เม็ดเลยพี่น้อย
ปุ้มเดี๋ยวนะใจยาก
กี้กับฝั่งมากกว่ามันค่ำนะครับจะได้เอาพักไผ่มานะครับ พักไผ่พักเหนียมนะ
มาได้มาวันนี้วันเดียวก้า
ครับเดี๋ยววันหกวันเฮกับมาแฮมครับ
กาเสลียมนี่
เสลียมครับ
สุดยอดแล้วนี่เอา
อันนี้อย่างก็ครับ อันนี้เอาไปปลูกหลายแล้วครับนี่
ไอ
ดีปากกั้งครับ
้ ดีปักกังกับลาบนี่สุดยอด
ปากกั้งครับ มันจัวกันเสลียม
พอนะครับ นี่เสลียมใครได้กินบ้างครับนี่พี่น้อยได้กินแล้วเด้อครับเด้อน้องเขา
ออกใหม่นะครับ
FC เปิดมาฝากครับ
เสลียมซ้ำออกใหม่เนาะ
พี่น้องคนที่ไหนก็
คนเมืองแปะครับ
เนี่ยคนเมืองแปะ
คนเมืองแปะเนาะครับ
เรา กันสุดยอดนะเราเมืองแปะเนี่ยเนาะ
ครับเราเมืองแปะกันสุดยอด
พี่น้อยแบบนี้อย่างโซครับ
โอ้นี่ก็สุดยอดแล้วครับ
มีกะ ใคร <laughs> มีกะใครใครก็เป็นของ FC ครับแต่ว่าน้อง
สุดยอดแล้ว
เอาไก่มา
วันนี้พี่น้อยย่างกับข้าวหลายอย่างแกครับโอ้
ครับ กินด้วยกัน
ไปเยอะครับ
ช่วยกันเนี่ยช่วยกันกิน
เอ้ยย่างก็ยังทำเนาะ
เอาขอบคุณจะนักจะหลายที่มาแอวมายืมมาใจหากันนะครับเนาะ
ครับเดี๋ยวก็มาเห็นไหมครับ
มัน
มาหากันตลอดครับ
คนบ้านเขาพี่น้องบ้านเดียวเกี้ยวขาวมันจะได้มันก็ถึงเป็นเพื่อนเป็นฝูงกันเป็นพี่เป็นน้องกันเนาะ
แม่น อ้าว
โอ้เมืองใส่กันใกล้ๆกันถึงม่วนใจฮะเนาะ
แต่ครับม่วนแต่
น่ะล็อกล็อกล็อกโอ้โหผีเกียงกำลังแห้งน่ะ
มีเคียง กำลังแห้งเอาหน่อยพี่น้อยก่อนนะผมยกแล้วเลย คนทางเพศกินมีชิดได้กินเนอะครับ
กินได้เฮ้ยกินก่อน
ลงโอ้ขอบคุณครับ
นี่เราแปะแท้ๆครับ
แต่แล้ว
คนแปะตัวเป็นโยมเพิ่อย่างเอามาฝากเป็นหน่อยนี่
ผมจิ้มผมหู ครับมือเป็นใหญ่ครับ
อยู่เด่นใจ
นี่เรามือสองแน่นอนครับ
มือสอง <laughs> เราสองนะมือสอง
เราสอง
ได้ย่างหมูแก้ม
สุดยอดเลยครับนี่ ติมแล้ว
มัน
มัน อันนี้ร่างผีเขียงเนาะครับเนี่ย
เรื่องผีเกียงด้วยกันนั้น
เขาเรียกผีเขียง
จะได้ก็เป็นปีเป็นน้องมาเกี่ยวขากันเนาะ มานี่อู้เมืองใส่กันใจจะเนาะม่วน
ม่วนครับ
เนี่ยเขาจะแย่บรรยากาศให้มันเหมือนอยู่บ้านเขาเนาะ
อยู่บ้านเขาครับเดี๋ยว
เนี่ยเธอเป็นเมืองเนาะ
เห็น2-3 วันเอาขอกไม้มาหลามป่า เดี๋ยวผมเอาขอกเอาป่ามาให้พี่น้อยหลามให้กินอย่างเดียว
จัด ได้เลยครับ
เพราะน้ำพริกพี่น้อย สุดยอดแล้วครับล้ำ
สุดยอด น้ำเริ่มแห้ง ไก่เริ่มเปื่อยแล้วครับมาปรุงรสกันครับใส่ชูรสไปเหี่ยน้อย ใส่ผงปรุงรสไปเหี่ยน้อยครับเนี่ยครับเปื่อยเปื่อยครับพอนี่เนาะ โอ้ใจเวลาเหมือนนักหนานักแกนะครับเนาะ ผัก ไปบอกคูด ผักความเปอร์ต้นหอมผักความไม่หอมมันหอมครับใส่ไปเลย เปื่อยละใส่ไปเลยคน โอ้เหมาะครับเอาน้ำหมกอีปอแล้วครับ เอาไว้หิบไว้จำนะครับเนาะ เอ๊ะนะครับแกงไก่พี่น้อย จะห้องอบก็ได้จะห้องแกงก็ได้เนาะครับเนาะ น้ำพริกแกงใส่แกงหยวกก็ได้นะครับแกงหยวกก็ได้แกงใส่บักฟักมนกับหม้อครับเนี่ยครับแค่เอาใส่วัตถุดิบไปตัวเองต่ออันละครับ อ่ะปิดแก๊สได้เลยครับ อ่ะวันนี้พี่น้อย ตักใส่หม้อเก่านี่เลยครับเนี่ยครับถ้วยใหญ่ๆนี่เลย จ้วงไปจ้วงมัน ครับ ง่ายๆบ้านเดียวเขียวขาวครับพี่น้องบ้านเฮา นี่ อ่ะ ในเมื่อพอ นะ ย่างหมูสู้น้องเปิ้นครับบะหมี่อย่างสู้เนาะอันนี้ก็เป็นผัดคะน้าพี่น้อยผัดแบบบะได้บะได้ครับเปิ้นครับนี่ก็ผักบุ้งไฟแดง นี่ครับไข่ทอดกามีอันนี้ก็เป็นแกงไก่ครับ กำลังฮ้อนๆเลย
ห่อนๆทำขนาดครับ มีแกงครับ ใส่น้อยเดียวกับล้ำ มักหลาย มักเผ็ดให้ใส่หลายถ้าบ่เผ็ดให้ใส่น้อยครับอันนี้ใส่น้อยเดียวก็ได้ครับ เผ็ดล้ำ กลมกล่อมครับ
แกงไก่แกงจิ้นต่ำมาแคนใส่คนเดียวนะครับ
ตำมาแค่ได้คนเดียว
วันนี้มาซื้ออย่างพี่น้อยจูร้านนี้ เอาอย่างไปพ่อง
เอาน้ำพริกแกงน้ำพริกลาบแกงฮังเล น้ำเงี้ยวเนี่ยเราถูกเลยไปน้ำเงี้ยวครับเนี่ยน้ำเงี้ยวน้ำพริกไปหน่อยไปนะครับ ดอกเลยเอาดอกเงี้ยวแห้งใส่นี่ล้ำขนาดผมบอกเลยครับ
พอได้ครับพอลำครับเรามาซื้อไปจิ้มพอได้นะครับนะครับ
สุดยอดอันนี้ ครับ บ่ผิดหวังครับ ล้ำครับ
พริกลาบกันเด็ด
พริกดาบ
วันนี้ลองพอกับซื้อจีนมาจูพอก็ได้ <laughs> อันนี้เป็นห้องความใหม่พี่น้อยครับเนี่ยครับวันนี้มาน้องนุ่งเป็นมาเอวหาเนาะขอบคุณที่ติดตามครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณที่อุดหนุนสินค้าพี่น้อยทางออนไลน์นะครับเนาะ
ดู
แล้วปะกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ โอ้เด็ดขนาดกะ
ครับเด็ดล้ำล้ำอันนี้ล้ำแต่ผมว่าชุดยอดซื้อไปบ่ผิดหวังครับ
ขอบคุณจันนะครับ
ครับผม
แล้วปะกันที่ร้านใหม่พี่น้อยเนาะ